ครับผมจะมาแนะนำวิธีการ join line to polyline ก็คือเป็นเส้นที่ แยกออกจากกัน แต่ว่าเราต้องการต่อให้เป็นเส้นเดียวกันนะครับ มี 2 กรณีครับ ก็คือ กรณีแรกก็คือเรา สร้างโดยใช้คำสั่ง modify นะครับ object polyline นะครับ หรือเราจะใช้ hotkey ว่า PE ก็ได้ PE enter นะครับ เสร็จแล้วสังเกต command line enter ผ่านหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วต้องการจอยแล้วก็คือไปที่ J enter นะครับ ต้องการจอยเส้นไหนบ้างก็คลิกขวา enter อีกทีหนึ่งครับ จบครับ ก็จะเป็นเส้นต่อเนื่อง อีกกรณีก็คือเป็นสี่เหลี่ยมปิดอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้คำสั่ง to draw boundary นะครับ เราไปที่ poly เลือกนี้เป็น poly มี 2 กรณีเป็น region กับเป็น poly ให้เราเริ่มเป็น poly นะครับ คลิก เสร็จแล้วก็ เขาจะเป็นการจอยแบบ copy ออกนะครับ นี่ก็จะเป็นเส้นให้เรานะครับ PE ก็คือเหมือนกันนะครับ PE เป็น hotkey นะครับ P edit select polyline นะครับ เราก็เลือกนะครับ เหมือนเดิมครับ ต้องการจอย คลิกขวา enter นะครับ แค่นี้ครับ